รถย้วยเวลาเข้าโค้งเนี่ยมีการโยนเกิดขึ้นจากน้ำหนักตัวรถที่เพิ่มมากขึ้นนะคะของระบบแบตเตอรี่นะคะ ทางเราเนี่ยก็ได้แนะนำลูกค้าให้ปรับโช้คใหม่พร้อมสปริงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาพบกับป่านไทยยางยนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีรถยนต์ไฟฟ้าเนต้านะคะ เข้ามาใช้บริการกับทางร้านกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางเราเนี่ยก็ได้แนะนำลูกค้าให้ปรับโช้คใหม่พร้อมสปริงนะคะ ก็แนะนำเป็นตัว Profender Drift Series นะคะ ซึ่งโช้ค Drift Series ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆกับลูกค้าที่ชอบแต่งให้รถเนี่ยมีลุคที่สปอร์ตมากขึ้นนะคะ เนื่องจากตัวโช้คเซตนี้เนี่ยสามารถโหลดได้ 0.5 ถึง 2.5 นิ้วกันเลยนะคะ เป็นงาน custom ที่ทางเราก็จะจัดเต็มให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ พิเศษนะคะ สามารถปรับได้ 16 ระดับตามความต้องการของลูกค้าอีกเช่นเดิม แล้วทางเราเนี่ยที่สำคัญเป็นศูนย์ติดตั้งโช้ค Profender มาตรฐานของทางบริษัทเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องงานคุณภาพของเรานี่จัดเต็มกันแน่นอนเลยนะคะ นอกจากความหนึบรอยต่อถนนที่สามารถเก็บได้เนียนมากขึ้นนะคะ เจอหลุมถนนแล้วรถเนี่ยเกิดการโยนที่น้อยลงนะคะ ก็คือความหนึบนั่นเองนะคะ หน้าหลังเนี่ยมันมีความเสมอเนื่องจากเดิมๆจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าอาจจะสังเกตเห็นรถตัวเองน่ะมีการหน้าลอยนะคะแล้วท้ายเนี่ยจะห้อย ทางไทยยางยนต์ก็ยินดีที่จะปรับแต่งทรงให้มันสวยให้มันสปอร์ตให้มันมีความสมส่วนนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้ามาปรึกษาปัญหารถยนต์ หรืออยากอัปเกรดช่วงล่างอยากได้ข้อมูลนะคะ ก็สามารถรับคำปรึกษาหรือเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับป่าและทีมงานไทยยางยนต์เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้กับคุณลูกค้าทั้งในพื้นที่หรือทั้งในประเทศไทยนะคะ ใครเข้ามาก็ยินดีให้บริการเต็มที่เลย ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ